สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม เอ ที โฟร์ เบส อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเหินยังไงให้ลงแบบนิ่มนวลและ smooth มากขึ้นนะครับ หรือการคุมรถนั่นแหละ คุมรถให้มันแบบไม่ไม่คว่ำไม่หน้าทิ่มแล้วก็ไม่ไม่ไม่เหินขึ้นฟ้า เอ้ย พูดผิด ไม่ให้ไอ้ล้อหน้าเหินฟ้าแล้วลงแบบผิดรูปอะไรแบบนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนไปสอนนะครับ ผมจะขออธิบายอย่างหนึ่งนะครับ คือสองปุ่ม Shift กับ Control ก่อนนะครับว่ามันกดแล้วรถจะออกอาการมาเป็นยังไงนะครับ คือกดกด Control เนี่ยหน้ามันจะเงยขึ้นนะครับ แล้วกด Shift เนี่ยหน้ามันจะทิ่มลงดินนะครับ ในกรณีที่รถเราแบบหัวทิ่มหรือหน้าเหินจนเกินไปครับ เราก็สามารถกดปรับแก้มุมทิศทางเองกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปให้ดูกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่นะครับ เห็นไหมเนี่ย control มันจะเงยหน้าครับ กด shift มันจะมันจะกดลงนะครับ ผมรู้สึกผมรู้สึกว่าเหินนั้นมันจะยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวผมลองเหินเล็กๆให้ดูนะครับ เหินเล็กๆหน้ามันจะชอบทิ่มนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะว่าเป็นไง เหินนี้เลยแล้วกันนะครับ ข้างหน้าเนี่ยครับ เห็นไหมเห็นไหมที่ผมกดอะหน้ามันดุกดิกดุกดิกอะผมคือกด shift กับ control นะครับ ทุกคนก็ไปสามารถแบบปรับมุมเอากันเองเลยนะครับ ว่าต้องทำยังไงผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวผมลองทำเหินใหญ่ๆ แล้วลองปรับมุมแบบ smooth smooth ให้ดูนะครับนี่นะครับ เห็นไหม ถ้าผมกด control หน้ามันจะกดลงครับ เอ้ยไม่ใช่ shift เห็นไหม กด control หน้ามันจะทิ่มลงดินครับ control มันจะเหินนะครับ เห็นไหมเนี่ยผมกด control อันนี้กด shift นะครับ มันก็จะลง ผมจะอธิบายมั่วๆหน่อยนะ พอดีมันมันสับสนอะผมก็ผมเองก็สับสนนะเวลาอธิบาย แต่ว่าผมเวลาฝึกผมไม่ไม่งงนะ แต่เวลาอธิบายทำไมผมงงก็ไม่รู้
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best.
ก็คือเอาเอาอธิบายง่ายๆเลยครับ เพราะผมอธิบายไปในคลิปก็อาจจะสลับกันนะ อาจจะมีสลับกันบ้างแหละ ผมก็ มันงงไงมันสับสนนะเวลาอธิบายให้ให้คนดูฟังอ่ะแต่ถ้าผมเล่นเองผมไม่งงนะก็เอาง่ายๆก็คือกด control หน้ามันจะเหินนะครับกด shift หน้ามันจะกดลงนะครับผมก็ลองไปฝึกๆเอากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ของใครหลายๆคนนะครับที่กำลังฝึกเหินรถนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ